สวัสดีครับ พี่น้องสุภูสุคนนะครับ พบกับช่องทหารม้าแอบแซ่บอีกคือเก่ามื้อนี้ ผมมีคลิปชงกันดิ มากินตำบักหุ่งให้พี่น้องเบิ่งคือเก่านะครับมามาครับข้าวเที่ยงมื้อนี้ เดี๋ยวตำบักหุ่งกับ ขนมจีนข้าวปุ้นนะครับ กับผัก สองสามอย่างผักบุ้งผักกาดขาว กับเด็ก ปลานิลทอด สองตัวสามตัวนะครับ เอามามาครับไป มากินข้าวได้มื้อนี้กินแต่กับชิมกัน กินมือแล้วครับมื้อนี้กินมือ อร่อยเนาะ พูดเลยครับไปกินเลี้ยง ต้อนรับปีใหม่บ้าน ม่วนบ่เนาะครับ ของทหารม้าเรียกบ่ได้กลับแล้วครับ ติดภารกิจแล้วก็ ไปเล่น ดนตรีไปร้องเพลง ไปรถรถแห่แล้วครับ อืมที่สามสิบเอ็ดบ่ได้ไปใช้ทำไมหรอกครับ วันที่หนึ่งก็ ติดเวียนต่อนะครับ เอามามาบาทเนี่ยนี่นะ แต่ผมกินมือนะครับมื้อนี้